Good morning วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
Social Security Number ค่ะ
วันนี้เราจะไปทำโซเชียล
บอกก่อนว่าการไปทำ Social Security ค่ะ ไม่ใช่อยากทำวันไหนก็ได้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เราจะได้คำตอบ
ไปทำใบ Social Security Number นะคะ
Yeah.
ก็คือใบ SSN เนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ใบนี้เนื่องจากทำอะไรคะ เพื่อที่จะไปสมัครอะไรคะ
งานสอง
งาน 2 และงาน 3 และงาน 4 และงาน 5
และงาน10
เนื่องจากว่าใบนี้มันเป็นใบที่แบบใช้เสียภาษี
อือฮึ
อย่างถูกกฎหมาย คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีอย่างเงี้ย บางที่เขาอาจจะไม่รับเราเขาทำงานเนาะ แต่บางที่ก็รับนะ เออ อันเนี้ยบางที่ก็รับ แต่ว่าเพื่อชัวร์ๆให้มันถูกกฎหมายอ่ะเราต้องมีใบนี้
ก็ไปทำดีกว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปทำนะคะ ซึ่งเชื่อว่าเด็ก work ทุกคนน่าจะรู้จักใบนี้อยู่แล้วแหละ
ใช่
แล้วก็มาทั้งทีอ่ะควรจะทำไป ตอนนี้เราก็รอ Uber อยู่นะคะ วันนี้เราจะไปทำใบ SS SSC หรือ SSN SSN กันค่ะ <laughs> ไป มันเป็นสไตล์ของยูทูบเบอร์จะต้องอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่ กับแก๊งเดิมนะคะ วันนี้เราจะไปนี่รถเรามาแล้ว คนขับรถของเรามาแล้ว Good morning and afternoon and evening sir ค่ะ นี่นะคะในเมืองของเราก็คือ 611 เพราะเมื่อกี้ Uber บอกเรา <laughs> ก็คือตรงนั้นเห็นว่ามันจะมีคำว่า Social Security Administration third floor เมื่อกี้คือลุงสมหมายอ่ะพาเรามาแบบปลอดภัยมาก ลุงสมหมายขับรถดีนะ เขาแบบ
ดีใช่
เออเลิศเลิศเลิศมีเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย มีห่านให้ดูด้วย
อาหารเป็ด
<laughs> มันคือห่าน มันคือห่าน เข้าทางไหนล่ะทีเนี้ย เอาล่ะ
ห้าหมดแล้วนะ
ห้ามเอาอาวุธเข้า อุ๊ยแต่แล้วเอาอาวุธไปทิ้งก่อน <laughs> ยกทางนี้ ไปค่ะ
มาขวา
เออ ชั้น 3 เออ ทำไมคนเราต้องมาขำกับเสียงลิฟต์ที่นี่ด้วย ถึงแล้วนะคะ อุ๊ย ไม่เห็นอะไรเลย เรียกเขาได้ไหม เราสามารถเรียกเขาได้ไหม Hello sir ถามเขาได้ปะ
Sir.
We have to have an appointment before we get in, right?
Yeah, just call that number and they'll help you out. They'll tell you what you gotta do. All right?
Okay.
โอเค
Thank you. ก็คือต้องนัดก่อน แล้วเรามาเอาอะไร แล้วเราก็ไปเปิด Bank of America ก่อน ไป
อือฮึ
ถ้างั้น
Security ที่เร็วที่สุด
โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ เปิดวิดีโอที่บ้านแล้วก็มาถึงนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบค่ะ
แต่ไม่ได้ทำเลยค่ะ
กลับไปทำออนไลน์ต่อ เราต้องได้สักอย่างอ่ะวันเนี้ย
อืม
วันนี้เราต้องได้สักอย่างสิวะ ตอนนี้นะคะสามสาวไทยนะคะ กำลังจะไปสู้กับ Bank of America นะคะ ตรงนี้เนื่องจากว่าเราไม่สามารถทำ
SSN ได้
SSN ได้เนื่องจากเราไม่ได้นัดไว้ ทุกคนดูไว้นะ ถ้าจะมาทำ SSN อ่ะ อย่าแสลนแจ่นมาเองแบบเรา
ใช่
ใช้คำว่าแสลนแจ่นเลย
มันน่ามั่นใจ
เออ อย่ามาน่ามั่นใจ
เออ
ให้นัดเขาก่อน หรือไม่ก็กรอกแบบฟอร์มออนไลน์มาก่อน แล้วก็
อือหือ
อย่ามาน่ามั่นใจมาเองแบบนี้ <laughs> ตอนนี้เราจะไปสู้กับ Bank of America ถ้าเขาบอกว่า อ๋อ ต้องใช้ SSN ในการเปิดจ้าก็คือร้องไห้ใส่เจ้าหน้าที่เลย Bank of America นะคะ ไปค่ะ เจ็บปวดรวดร้าวชีวิตความเป็นกระเทย อ่านแล้วก่อนเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เขาบอกว่าตั้งแต่มีโควิดมาเขาก็ปิดการทำ Bank Account ของ J1 ไปเลย เราก็เลยต้องไปสองที่นี้ที่ยังเปิดอยู่ เพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกมาหนึ่งคือ Truist เดินไปตรงนี้ผ่านไปอีกประมาณตึกหนึ่งเขาบอก หรือไม่ก็ไปของ Wells Fargo ถ้า Wells Fargo เดินไปนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้าย เอาไหนคะ
เดี๋ยวดูอันไหนใกล้วอลมาร์ท
ได้ ว่ามาทางนี้ปะจะเป็น Truist อะเด็กว้ายว้ายว้ายวิ่งเลยกันค่ะว้าย
สีเล่น
บอกแล้วว่าเราอ่ะมันสู้ชีวิต แต่ชีวิตมันสู้เรากลับ
แน่นอน
เมื่อกี้ก็คือไปนั่งรออยู่ประมาณ10 นาที
เดี๋ยวก็เดินไปบอกว่า
เพื่อได้ยินคำว่า
ต้องใช้
ต้องใช้ Social Security Number ตอนนี้เราก็เลยจะไปหาซื้อกาแฟกันก่อน ไปหาซื้อน้ำหวานกันก่อน แล้วเราก็จะไปอีกแบงค์หนึ่ง
อยาก
เพื่อดูว่าที่นั่นมันต้องใช้ไหม
ใช่
ซึ่งถ้ามันต้องใช้วันนี้เราก็ทำอะไรคะ เราก็จะร้องไห้ใส่เจ้าหน้าที่เหมือนเดิม แต่อากาศเย็นอากาศเย็นสบายมากเลยเนาะ
สู้ชีวิตมาก
happy ดูซันใส่เสื้อเสียทุกคนจะใส่แบบ
ไม่หนาวเลย
ปล่อยใจสนุกสนุกแบบเออม้วนๆอะไรเงี้ย ปล่อยใจสนุกสนุก
ขอคุณแม่
มันก็เดินได้อยู่ จริง แต่ไม่เดินก็ดีกว่า <laughs> มันเดินได้เรื่อยๆเลยทุกคนที่เนี้ยเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วมันแบบ
รู้จักวินมอเตอร์ไซค์ไหม
เออเขามันไม่มีวินมอไซค์อ่ะ
ที่เมืองไทยอ่ะ
งงมากเลยอ่ะ ธนาคารก็ยังไม่ได้ SSN ก็ยังไม่ได้ แต่มาถึง Dunkin' แล้ว happy เอาวะ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้กิน Dunkin' วะ โอ้โหโอ้
ในที่สุด เหมือนที่เราซื้อที่บ้านเลย
ใช่ ทำไมเขาทาน้อยจังเลยอ่ะ ทาให้เพิ่มได้ปะ <laughs> So I'd like to get ice latte.
Small, medium, or large?
Medium, please.
Medium iced latte. Any flavoring or sugar? Cream sugar?
Yes, sugar, please.
I have the two drinks. Is there anything else?
เอาเลยปะ จ่ายยังนี่ซันโอเค So done for me.
All right, medium iced latte and sugar.
Yes, it's me. Thank you.
You're welcome.
ไอซ์ลาเต้ของน้องซันนะคะ เพิ่มหวานนะคะ ก็เราหลังจากเราได้แก้วใช่ปะเราก็มาหยิบพวกนู่นนี่นั่นตรงนี้ได้อะไรเงี้ยถ้าเราเติมเพิ่มแล้วก็หลอด เนื่องจากเมื่อวานเราสั่งชาเขียว เราไปซื้อชาเขียวมาแล้วเราก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ เมื่อวาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยนี่มาจูบน้ำตาลของ
อุ้ยชาเขียวน่ากินนะ
ดังกิน
เท่าไหร่กันคะ เหรียญหนึ่ง
ไหนชาเขียว4 เหรียญกว่าๆเนาะ
เกือบห้า
ความอยากห่อแต่ว่าห่อไม่เป็นก็เลย
ให้น้องห่อให้
วอลแวร์ให้น้องห่อให้
ต้องมีความสุข กินแอปเปิ้ลใช่ค่ะ
happy ไหมคะ ได้กินน้ำแอปเปิลแล้วสมใจแล้ว
หาที่วอลมาร์ทก็คือมีแต่แอปเปิ้ลกับมะม่วงเออไม่ได้อยากกินน้ำแอปเปิ้ลอีกแล้วก็เท
ผสมนู่นผสมนี่ใช่ไหม
เราได้กาแฟกันแล้วแล้วเราได้น้ำหวานกันแล้ว ต่อไปเราก็จะไปตามหาแบงก์
ทีหนึ่ง
Wells Fargo ใช่ปะสักอย่างอะไรชื่อประมาณเนี้ย เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้เผื่อออกเสียงผิด
something
เออเผื่อเรียกชื่อผิด เราจะไปสู้เป็นเฮือกสุดท้ายของวันนี้ ไปน้ำแน่ อ้ายไปน้ำแน่ วู้ อ้ายเอ้ยไปน้ำแน่ห่วย จอดห้ามตอนนี้ห่วย ขี้ข้านย่างแล้วเนี่ย <laughs> ไปน้ำบ่ได้ตี วู้รถงามมาสั่นกับบ่จอดห้ามเอาคน ไปน้ำแน่ ไม่มีใครจอดเลยอ่ะทุกคนสงสัยเขาฟังสำเนียงเราไม่ออก <laughs> เขาจะได้ยินยังไงก่อน อยากเล่น อยากเล่น เขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้แต่อยากเล่นอ่ะ อุ้ยทำไมน้ำสีน่ะนางง งงมากอยากเล่น หลังจากที่เรานะคะทำการลัดเลาะรอบบ้านลัดเลาะรอบเมืองไปจนทั่วอเมริกาแล้วเวอร์มากตอนนี้เราอยู่หน้าที่ Wells Fargo นะคะ สถานที่ที่เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถเปิดบัญชีได้ ขอให้ Wells Fargo รักและเอ็นดูพวกเรา เธอรถเหลือง เห็นไหม ไปแล้วอะ รถเหลืองอะรถโรงเรียนน่ะ ที่เราเคยเห็นในหนังอะนู่นอะไปแล้ว เอาล่ะ เรามาถึงสถานที่แห่งความหวังความฝัน <laughs> ใส่แมส ก็ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีหวัง เรายังมีฝันที่เป็นจริงได้
ในที่สุด
อย่างน้อยเราก็ได้นัดแล้วพรุ่งนี้มันไม่ต้องใช้ SSN นะทุกคนจำชื่อไว้ Wells Fargo แต่ว่าต้องนัดก่อน อยู่ดี เอาว่าวันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ แต่ว่าเราก็มีนัดแล้ว
ที่ต้องนัดเนอะ
โอเคอย่างน้อยเราก็มีนัดแล้ว
ที่ต้องนัด
พรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ อ้ายรถโรงเรียน เคยเห็นแต่ในหนังไงอันเนี้ย มันเป็นรถโรงเรียนที่แบบมันจะไปรับส่งนักเรียนในสหรัฐอเมริกา
ในแบทแมนไง
เออจริงเหรอ เคยดูในแบทแมน
แบทแมนโจ๊กเกอร์อะ
จริงเหรอรถนี้เหรอ
เอารถนี้ไปปล้นอะ
แล้วก็คือกรี๊ดอ้ารถโรงเรียน <laughs> ตื่นเต้นกับรถโรงเรียน
เป็นว่ามันดูคลาสสิกมากเลย
มันเก๋นะ
มันไม่ดูเก่าดี
อะไรนะ รถเมล์บ้านเรามันทำไมนะ
ไม่มีอะไร
นั่นไงรถเมล์
รถเมล์บ้านเขาอะยังดูคลาสสิกเลยอะ เอาอะไรอะเอาไงอะ ตัดไปถ้าตัดไปรถเมล์บ้านเรา ไรเหี่ยใจแม่ ไม่เอาไม่พูด เราเป็น US citizen จะมารถเมล์บ้านเราอะไร เราอยู่นี่เราเกิดและโตที่นี่
ใช่
ไม่เห็นหรอกเมื่อกี้เขามาถามทางเราอะ
แล้วก็ yes ไปเลย yes
ทะเลไปทางนี้เหรอ yes <laughs> ก็อยู่ดีๆอากาศก็หนาวขึ้นมาตรงนั้นอะแล้วดูฉันใส่เสื้อ จากตอนแรกคือร้อนแต่พอนึงก็หนาวได้ไงมาละ รถ Uber มารับเราอีกแล้วนะคะ เยอะจริง มันเป็นเมืองเที่ยว ไปค่ะยกรีบจัดของแล้วก็รีบไปทำงาน <laughs> น้องจะต้องไปทำงานนะคะ
ภายในเวลา 10 นาที
ใช่ สู้ ดูสิทำของกินให้พี่กินอีกแล้ว
จดใช้ความผิด
มีคนแอบกินต้มยำกุ้งเราหมด
ใช่
ก็เลยต้องทำขนมมาไถ่โทษหรอเลยไง
ใช่ค่ะทำขนมมาไถ่โทษ
โอเค Vlog Social Security Day 2 นะคะ เพราะว่า Day 1 ของเรานั้นล้มเหลวหนักมาก วันนี้ Day 2 เราจะไปทำ Social Security ให้จงได้ในวันนี้ ผมดูไม่ได้เลย อะไรเนี่ย ลม โอ้ พระเจ้า เราสามคนปั่นจักรยานแบบสู้ตายมาก ลมแรงมาก มันต้านแบบต้านแรงมากเลยอ่ะ ลมแรงมาก เหนื่อยไหมคะคุณเบน แล้วดูนั่น แล้วดูนอสอของเรา โอ้ นอสอ เกินไปไหมล่ะ รอเบนก่อนเบนเหนื่อย ที่บอกว่ารอเบนก่อนเบนเหนื่อยอ่ะเนี่ยคือเบนคนถ่ายอยู่เนี่ยชื่อเบน
ไม่ได้นะ
ใช่ทิ้งเราไปนี่แหละไม่เอาแล้ว ขอบคุณค่ะทราบว่าสวย เป็น ทะเลสาบเพอเพอเหรอ ทะเลสาบโอ้ยส่วนตัวเลยเหรอโยเกินไปเปล่า มันเกินไปไหมฝั่งนู้นก็ใช่น่ะ เกินไปเปล่าคนเรามีทะเลสาบส่วนตัวเนี่ยเกินไปเปล่า ไปไหนเนาะสอ <laughs> เจอกันข้างใน เราต้องหาที่จอดจักรยานกันก่อนนะคะ อ้าวเจอกันแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปค่ะ เรามาถึง Social Security Administration นะคะ นี่อาคารนี้ที่เรามาวันก่อน เราจะไปจอดจักรยานกันเนี่ยอ้อมทำไมเนี่ย <laughs> หยกฝากด้วยนะขอบคุณ วันนี้เราจะต้องได้ทำ Social Security Number
ใช่
ปั่นจักรยานออกบ้านมาตั้งแต่8 โมงกว่า <laughs> ตอนนี้เมื่อยมาก อากาศวันนี้ก็คือไม่หนาวเลยนะ แต่ว่าเนี่ยใส่อะไร
ไม่หนาว แต่มันมีลมไม่เฉย
ใช่ไหม แล้วมันมีลมแล้วมันมีง่วงไหม
ไม่หนาว เออมันง่วงมาก
ง่วงมากเราตื่นกันตั้งแต่กี่โมง7 โมงแต่กี่โมงคะ
7:40
นัดกี่โมงคะ
8 โมงค่ะ
เนื่องจากพศสองคนไม่มีใครปลุกน้อง จนกระทั่งพศอาบน้ำกันเสร็จหมดถึงเบนถึงไปปลุกน้องป่ะเราไปทำโซเชียล
ได้ยินได้ยินไอ้นี่ปะ นาฬิกาปลุกที่ดังตอน7 โมงอะตึ้งตึ้งขึ้นมาไอ้เหี้ย อย่างง่วง
แต่หนูตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะ7:20
ตื่นปะ
ไม่รู้
เออตื่น
ไม่รู้
ไปนอสอเข้าไปแบบเดินเข้าไปแบบสับหา เอางี้เลยเหรอ เขาให้ดึงก็ไปผลักอีกแล้ว แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามารอบแรกนะ <laughs> มารอบสองแล้วนะได้ข่าว Social Security Administration third floor ไปค่ะ ไม่ไปชวนผู้บ่าวคนเมื่อกี้มาด้วยเหรอ
ตรงไหนเหรอ
คนเมื่อกี้ที่เขาแบบจอดจักรยานทิ้งไว้แล้วเราจะขโมยจักรยานเขาอะ พร้อมไหมคะ อยากกลับไปนอนแล้วว่า
โอ้วันนี้มันควรเป็นวันหยุดนะเว้ยจริง
ใช่
คนเป็นวันหยุดนี่
วันนี้เราหยุด
เราไม่ได้หยุดไง พี่ว่าการตีน้องสาวก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะหืมหืมหืม
เป็นการสั่งสอนเฉยๆ
โทษฐานที่มาขิงเรา
เขาเป็นไรอะ
เป็นนางเกย์ บักเกย์ล้มเหลว บักเกย์เอ้ย ยังไม่รู้ตัว ชอบแอบหลับ รู้ตัว ชอบแอบหลับ งานอดิเรกเขา นั่งอยู่เขาอย่างเงี้ย เข้ายานแป๊บหนึ่ง น้องสาวเราชอบแอบหลับ Hi. Hi, Lindsay. Good morning.
Good. You guys have everything you?
Oh yeah, I think so.
Okay, I usually wait downstairs outside because there's sometimes other people coming.
Okay.
Because I can't go until 9 o'clock.
Okay.
So if you guys want to wait with me downstairs or you?
Yeah, sure. I think it's more fresh for the air.
I think so too. It's a nice day today too.
<laughs> ก็เรากำลังรอทำ Social Security อยู่นะคะ หลายคนมาก ข้างหลังเราก็เป็นเพื่อนๆจากชาติอื่นๆ
ใช่จึงเตรียมเอกสาร
เออ เฮ้ย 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 เล่นอะไร เล่นอะไร
หลบกล้องไงคะให้ค่ะ
แล้วตัวเธอเป็นอะไรไม่รู้จักชื่อตัวเองบนพาสปอร์ตอะตัวเธอเป็นอะไรฮะ เนี่ยเซ็นเขาบอกว่าให้เซ็นอะไรนะ
ตาม
เซ็นตามพาสปอร์ตน้องสาวเซ็นเต็มที่เลย ชื่อภาษาอังกฤษ
<laughs>
แต่ในพาสปอร์ตเขียนเป็นภาษาไทย ทุกคนงงแล้วเจ้าหน้าที่งงหึ
ดีแล้วเป็นปากกาลบได้
ใช่ เพราะถ้าไม่งั้นก็ต้องกลับบ้านไปปริ้นใหม่
ใช่
ก็สนุกดีนะ ก็สนุกดีนะ ก็แบบ feel แบบไม่ก็ขีดค่าอะไรเงี้ย เออ เป็น feel แบบก็ไม่ซีเรียสอะไรปล่อยใจสนุกสนุกก็ขีดค่า แล้วก็เขียนใหม่ ตอนนี้ก็คือรอให้เจ้าหน้าที่รวบรวมเอกสารของเด็กพวกนี้แล้วก็ไปส่งนะคะ เขาจะเอาไปส่งให้แล้วเขาก็จะเอาใบเสร็จมาให้เรา ให้เราแบบเหมือนใบเสร็จมันจะมีตามด้วยมั้งตามพัสดุได้อะไรเงี้ย เออ เห็นว่างั้นนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงได้ใบเสร็จเราต้องมาดูอีกที หลังจากทำเราจะต้องรออีก2 อาทิตย์
เนี่ยเหมือนเพื่อนเบนเลย2 อาทิตย์ พี่มันไม่ใช่2 อาทิตย์มัน 3 อาทิตย์เพื่อนเบนเมลิซ่าจะเดือนหนึ่งเลยไม่ได้เลย
ก็แรงอยู่
ใช่
เหมือนกับว่าเรามาอเมริกา เราจะต้องรอก่อน10อ่ะ <laughs> นับสอบถึง เหมือนการที่เรามาเนี่ย แล้วเราจะทำ Social Security เราจะต้องรอ 15 วัน ท่าน
เขาแซวเราอะ
เออเขาแซวเราว่า วะ เราต้องรอ 15 วัน เสร็จแล้วพอมายื่นเอกสารอะต้องรออีกประมาณ 15 วัน เท่ากับว่ากว่าเราจะหางานสองได้อะเราเสียเวลาไปแล้ว
เดือน
1 เดือน นี่คือได้แบบอย่างเร็วนะ เพราะบางคนอะโซเชียลกว่าจะได้อะ
เดือนครึ่ง
2 อาทิตย์ไม่พอด้วยซ้ำอะไรเงี้ย บางคนรอแบบ 3 อาทิตย์ บางคนดีไม่ดีเกือบเดือนดีไม่ดีเดือนหนึ่งเลยอะ เออ ก็ถ้าใครมาก่อนได้ก็อยากให้มาก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะนับเวลาว่าคุณมาอเมริกาวันแรกอะวันไหน พอครบ 15 วันอะ you จะยื่นเรื่องทำโซเชียลได้
ออกมาก่อนเริ่มงานใช่ปะ
มาก่อนเริ่มงานเพราะถ้า you มาวันแบบก่อนเริ่มงานแค่วันเดียวอย่างเงี้ย you ก็รอไปอีกไง
ก็ไม่ต้องทำแล้วงานสอง
ไหน ใช่ไหนจะเวลา jet lag อีก
นู่นนี่นั่นเตรียมไว้ก็ดีนะ เพราะว่าไม่งั้นเรื่อง budget ที่เราจะต้องแบบหมายถึงว่าตอนแรกเราเข้าใจว่าทำงานสองได้ตั้งแต่เดือนแรกเลยแต่จริงๆมันหายไปตั้งเดือนหนึ่ง budget
ไม่จริง ถ้าใครบอกว่ามาปุ๊บสมัครงาน 2 ได้เลย เดี๋ยวนี้งาน2อะใช้โซเชียลแทบทุกร้านเลย น้อยมากที่จะไม่ใช้เพราะว่าใบโซเชียลมันคือใบเสียภาษีอย่างถูกต้องอะการที่คุณไม่มีเลขเสียภาษีอะเขาก็เสี่ยงที่จะรับคุณเหมือนกันอะถ้าว่ากันตามตรงอะแล้วก็เมื่อกี้ที่น้องสาวบอกว่าเออก็ไม่ต้องทำละงาน2อะหมายถึงพวกเรานะ หมายถึงพวกเราอะไม่ต้องทำละ มัวแต่นู่นอะแต่แต้กันอยู่
วอลมา
วอลมา ไปหาของกินหยกไปวอลมาร์ทเบนไปวอลมาร์ทพี่ซันเบนจะสั่งวอลมาร์ทเอาอะไรไหม
วันวันๆไม่ทำอะไรอ่ะเมื่อวานเพิ่งเข้าเว็บอเมซอนสั่งอะไรดี
ไม่ว่างกินอยู่ ไม่ว่างสั่งของอยู่ เราจะรอเจ้าหน้าที่คนสุดสวยน่ารักของเรานะคะ
พาเด็กๆมา
ใช่เหมือนคุณครูพาเด็กๆมาแบบแจกเอกสารอะไรเงี้ย ให้เด็กๆกรอกเอกสารสมัครเรียน ในขณะที่เด็กประเทศอื่นกำลังทำโซเชียลอยู่ เด็กไทย3 คน เฮ้ย ถ่ายรูป เด็กประเทศอื่นกำลังทำโซเชียลอยู่ เด็กไทย3 คน เฮ้ย ถ่ายรูป
ทำท่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เลย
ชิคชิคชิคสักพักนึงลองไปลงวิดีโอ เอาไปตัดวิดีโอคนนี้ลง ไม่เป็นไรไม่ห้ามกันเลยนะ
Benz Benz like a bird's nest Benz a car.
Okay.
Sun. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Have a nice day. Friendly เนาะ
ที่นี่เขา make friend ได้แบบ
เอออยู่ดีๆก็เข้ามาทักเลยว่า เฮ้ย ซื้อหยัง ซื้อหยังแม่ซื้อเอ้ยซื้อยกเตี้ยใช่ไหม
หายอยู่เหรอเนี่ย
ใช่ก็ feel แบบเด็ก J1 ด้วยกันนี่ป้าแบบ feel สนุกสนุกใจ joy
เพื่อนสาว
ใช่ไหม
ใช่นางเกย์ไหมเป็นนางเกย์ไหม
คนนี้นางเกเม
เขาชื่อเมย์เหรอ
ชื่อเมย์
เออเขาชื่อเมย์นางเกย์เมย์อันนี้นางเกย์อะไร
นางเกเบน
นางเกย์เบนกับนางเกย์ซัน
ไม่ได้แต่น่ารักเนอะ
ใช่น่ารัก
อ๋อเป็นเพื่อนกับพวกนั้น
หมายถึงเราอะน่ารัก
ใช่
เราน่ารัก
อยากกระโดดน้ำพุจัง
น้องไปช่วยเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปริ้นเอกสารมา
Yes.
เออ ความดีของน้องวันนี้
More time.
It was a bad day, but I mean it was a good thing. Yay!
You're the good man.
Yes.
ได้เพื่อนใหม่จากเอกวาดอร์ชื่อเจฟเฟอร์สันนางแบบน่ารักเนาะ
น่ารัก
นางแบบนางอ่ะไม่ได้ปริ้นเอกสารมาแล้วเนี่ย
เขาแบบว่าดูจ่อยหงอยอ่ะ
เออดูจ่อยหน่อย ไม่มีเพื่อนด้วยมาคนเดียว
แล้วคือเอกวาดอร์นั่งอยู่หลายคนมากเลย
ไม่มีใครช่วยนางเลย
เขาเลยเนาะ
กลายเป็นว่าน้องสาวคนสวยของเราและน้องสาวคนสวยของเรา
ไปช่วยเขา
ทั้งสองคนไปช่วยเขา อีนี่ไปเอา footage แล้วก็เลยได้ทำความรู้จักกันแล้วแบบ
น่ารัก
นางก็รู้สึกแย่มากอะไรเงี้ย ตอนแรกนางบอกว่า I hate this country
ใช่ใช่
เออ I hate this country แล้ว
bad day อะไร
เออนางบอกว่ามันเป็น bad day แต่พอเจอพวกเราก็กลายเป็น good day
เฉยเลย
ยังไง
เราเป็นคนมีน้ำใจ
แล้วนางก็บอกว่าพอก่อนกลับนางบอกว่า I love this country เอ้า
love เฉยเลย
เอ้าเมื่อกี้บอก I hate this country พอเจอพวกเราปุ๊บ love this country เอ้า งง งงไปหมดแล้ว
อ่ะน่ารักน่ารักเนาะ
ไหนหลับโชว์ซิเบนหลับหลับ
หลับเหรอ
บอกให้หลับแต่เต้น
ลำเฉยเลย
หลับเฉยบอกให้หลับแต่ล
ไม่อันนี้ตื่นแล้วได้ช่วยเพื่อนเนี่ย
ำคิดว่าเด็กเอกวาดอร์ข้างหลังตรงนู้นนางจะงงป้าไว้แบบ
งง
อีคนไทยสามคนนี้มันเป็นอะไรอะไรเงี้ย
แต่มันก็น่าขำแหละเป็นมันก็ขำวะ
สามคนเนี้ยก็คืออยู่ดีๆก็ไปเต้นเดี่ยวๆอยู่หน้า Social Security Administration
แต่ก็ไม่สนคนอื่นใดๆเลยนะ
แล้วแต่จะเต้น
นะสามคนเนี้ย
จะเต้นอ่ะความอยากเต้น TikTok อะดูอ่ะแล้วถามว่าอายคนไหม
ไม่
ไม่อายค่ะ
เต้นไงอ่ะ
เออ
เพลง
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ใช่ไหม
แล้วเพลงอ่ะแงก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 อะไรก็ไม่รู้
ไป
ถ่าย TikTok มาประมาณ3-4เพลงแล้ว จริงจังมาก แล้วดูฝั่งตรงข้าม เขาก็มองอีพวกนี้ทำอะไร ระหว่างรอใบเสร็จจากเรียนเซ่นะคะ เด็กไทยสามชีวิตเต้น TikTok นะคะ เอาอะไรก็คือสตาร์บัคของดิฉัน
เดี๋ยวต้องไปเต้นกันทางสแควร์แล้วนะคะ
ไม่หรอก
ไม่ชัดเลยอ่ะ
เนี่ยเต้นเกินเพลงเลย
หยดใช้ก็เฮ้ยฉันมองนางอ่ะ
ลมแรงมากเลยค่ะ
ใช่ไงดี
Thank you.
ดูดู
ทั้งเต็มทั้งครึ่งทั้ง
ก็ถ่ายคอนเทนต์รอแบบ
หนึ่งสองสาม
หมายถึงทั้งเต็มทั้งครึ่งในรูปเดียวกันนะ
อย่า
ฮั่น
ไป
ฮั่นไป
ไป
ไป
ไหนก็ไป
เออ ไป เฮ้ย เย่เฮ้ย เอาอีก
น้องผมครับ น้องผม
เอาอีกเฮ้ย เออ
พี่ผู้ชายมาขอไปแจ็คอะครับ
ฮั่น โอ้โหโคตรเท่เลยครับ เอาอีก เอาอีก โอ้โหเลยวะ
ไป ดีหยกดี ไป
ไป ไปอีก ไปอีก ไป หมายถึงเธอไป
<laughs>
วันนี้เราจะมาเล่นเล่นเป็นนางเลยนะ
นางร้าย
นางร้าย เวลาแบบว่า เวลาอยากแกล้งนางเอกอะไรเงี้ย อันนี้สมมติมีนางเอกตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วแบบพระเอกเดินมาอ้ายอ้ายช่วยด้วยปรากฏมีเจ้าหน้าที่เดินออกมาจริงทำไงเนี่ยช่วยด้วยฉันตกน้ำฉันจะตกน้ำแต่รอบตัวไม่มีใครเลยอ้ายช่วยด้วยอู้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 ก็เลยจะตกจริง คอนเทนต์เด็กไทยตกน้ำแล้วทำตัวเองสวัสดีคุณปลาหยกอยากเล่นน้ำไหม
เรียบร้อย
ทุกคนคะวันนี้เราจะมารีวิว บัตรที่เราเพิ่งได้มา ของธนาคารอะไรคะคุณน้อง
Wells Fargo ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะบัตรแล้วก็อวดกันรีวิวบัตรกับน้องสาว เนี่ยเป็นน้องสาวที่สันรักมากเลยนะ
ไหนยิกหลังกันเร็ว
นี่นะคะ
แกะ นั่น <laughs> แกะนะคะน้องสาว
นี่ยังไม่ได้แกะรอเหรอเนี่ย
รอแกะรอรีวิวความน้องสาว น้องสาวเพิ่งเลิกงานตอนนี้เวลาเท่าไหร่5 ทุ่มเกือบครึ่ง
5 ทุ่มจะครึ่งแล้ว
น้องสาวกลัวไม่ได้บัตรเมลไปเล่นเขา
ตังค์ไม่พอใช้นะคะ
โกรธโกรธแล้วหนึ่ง
น้องสาวว่าหลอกตังค์ไม่พอใช้ว่าไปอ้าวอยู่ไหนอ่ะ น้องสาวอย่าลืมปิดเลขบัตรนะ เดี๋ยวเขาจะแฮกเอา ยิ่งไม่มีเงินให้เขาแฮกอยู่
ไหนบัตร
เดี๋ยวโจรมันจะขำแล้วนะ โจรมันจะขำหน้าเรานะ ไม่สวยเลย
ไหนดูดิ
Activate today วะสั้น บัตรกองแกงมากเลยอ่ะ เอาจริงปะน้องสาวบอกให้ปิดเลขบัตร
อ้าว ไปปิดให้ด้วยนะไปเซ็นเซอร์ด้วยนะ
แบบ
มันดูอเมริกาปลอมเหรอ
เออ มันดูแบบดูเป็นบัตรอ่อนๆอ่ะ ดูนี่
อ๋อ
กองแก๊งอ่ะ แต่มันฟรีไง ก็เลยไม่กล้าด่าเขานึกออกปะ
ลอกสติกเกอร์ออกก่อนเผื่อจะสวยไหม
ก็ไม่น่าจะต่างเท่าไหร่ ก็แค่เป็นธงชาติเต็มผืน
บัตรมันอ่อนอะ
โอเค จบการรีวิว คุณภาพบัตรก็
ตามราคา
วันนั้นเป็นบ้านไทย
มันมีบัตรให้เลือกก็ไปเลือกกันเอาทุกคน
และแล้วนะคะ Social Security ได้แล้ว เสียภาษีอย่างถูกกฎหมายแล้ว พร้อมจะไปหางานสองแล้วซันรอทั้งหมด 2 อาทิตย์ เขาบอกว่ารอประมาณ 2 อาทิตย์ก็คือ 2 อาทิตย์จริง ๆ พอครบวันจะไปทำวันพุธใช่ไหมคะ รอ 1 พุธได้ใบเสร็จ รออีก 1 พุธได้แล้ว แต่จริงๆวันนี้คือวันอังคารแหละ ก็มาก่อนอะไรเงี้ยเร็วกว่า 2 อาทิตย์อีก love มาแกะดูแต่จะไม่ให้ดูหรอก ซันขอปิดคลิปสำหรับ Social Security แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปถูกทางไหมเนี่ยทำไมมันเป็นป่าเป็นดงไปอย่างนี้ล่ะห่วยแม่นแนวบ่นี่ GPS คือนะ เอาเธอคือนำทางฉันไปทั่วชายหญิง เออเอาเสื้อก็ได้สะไปก็ได้วะ อยู่ที่อเมริกาค่ะ เขาจะให้ขี่จักรยานบนฟุตบาทนะคะ ไม่สามารถไปเสลนเจนขี่บนถนนได้นะคะ เดี๋ยวรถชนขีดค่าอเมริกามา แต่เนี่ยก็คือ ยายฉันขอลูกไส้เจ้าได้บอ ฉันขอลูกไส้เจ้าได้บอยาย มากอยู่ได้นี่ ชื่นชอบอยู่